ฮ่าได้ตื้มกันอีกพี่น้องนี่พี่น้องดอกนึง เห็นบ่สุขุนคน นี่ครับ สวัสดีครับนัดอีสานมนศาสตร์ครับ มาให้มาหน้าพี่น้องครับ พอดีมาพอเห็ดปวกพี่น้อง ออกอยู่พ่น ส่งหลายดอกอยู่ดอกพี่น้อง กับเห็ดแดงหมู่หนึ่งผมขี่รถมาผมเก็บได้ครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเฮ้า นี่ครับพี่น้อง พ่นเห็ดปวกจิกพี่น้องครับ ออกอยู่พ่นนี่ดอกห้อยเขาเจ้ามาเอาหลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ส่งส่งอยากแก่แล้วพี่น้องแต่ว่าก็กินได้อยู่ครับ มันลอยออกไหมพี่น้อง เอาหยังมาขุดเอาล่ะเส้นข้น ขามันยาวมันบ่ ครับ บ่ได้ขุดเลยพี่น้อง จกเอาลวดละ อันนี้ ดอกหนึ่งครับ ผมเอานิ้วจกเอาเลย โอ้แก่แล้วเส้นข้นเลย พี่น้องแก่แล้วครับ กินไหนก็เหรอพี่น้อง หาเบิ่งอีกคนครับ มาให้มาหน้าพี่น้องมาพ่อพ่นเห็ดปวกจิกพี่น้องสงสัยสิออกหลายดอกสิย่างเบิ่งน้ำ ปลาน้ำหยังอยู่ครับ ฮ่าได้ตื้มกันอีกพี่น้องนี่พี่น้องดอกนึง เห็นบ่สุขุนคน นี่ครับ อืมอันนี้จกเอาเลยพี่น้อง ขาขาดครับอ๋อได้ซ้ำนี่ก็เอาเถอะ นี่อีกบ่เนาะ อืมออกสามดอกห้อยกระเจ้ามาเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับห้อยเขาเจ้ามาสับเอาครับ ห้อยเพิ่นเอาเสียมโอ้เน่าก็พองกันพี่น้อง แสดงว่าสิออกหลายอยู่พี่น้องครับ ห้อยเน่าก็มีพี่น้อง บ่มีคนมาพ้อครับ เก็บเห็ดแดงก็ได้หลายอยู่พี่น้องครับ บัดนี้ก็ได้ย่างมาข้องใจพี่น้อง ย่างมาก็เลยมาพ้อเห็ดปวกจิกอีกครับ เห็ดแดงก็อยู่ตะแกรงรถพุ่นล่ะพี่น้องไปผมสิพาไปเบิ่ง ตอนแรกผมย่างเหยียบเด้ครับพี่น้อง ย่างเหยียบเอ้าเห็ดอีหยังมานะ ก็ได้เบิ่ง เอ้าเห็ดปวกจิกตัวนี่วะ พี่น้องครับ พุ่นละรถอยู่พุ่นละพี่น้องไปพาไปเบิ่งอยู่รถ หมู่นั่นก็ได้หลายเติบแล้วครับ พอได้ปนอยู่ครับ นี่พี่น้องครับ มาให้มาหน้าโอ้ย ใครก็ไปไต่อยู่ครับ พอพอดีครับ เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งอีกพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวผมไปหาเบิ่งอีกก่อนครับ หาพ่ออีกครับ ยังเส้นควน
เฮ็ดจั่งใดบ่เบิด
เอ้าพี่น้องผมเอาเห็ดบ่เบิดครับ
สวัสดีครับ
เสียงควนก็มาน้ำหน้าน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวเฮ็ดบ่เบิด เฮ็ดจั่งใดเฮ็ด
โอ้ไปหาบ่เบิดนะ โอ้พี่น้องผมหาบ่เบิดครับเสียงควนเราขวดแล้วครับ โอ้ยเสียงควนข่อยหาอีกนะ อืม ยุงสี่บันไดเนาะ โอ้เป็นเบาเลยบ่เสียงควน พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ เป็นเบาครับพี่น้อง
ห้อยคอ
ห้อยกระจอกออกมาเข้มข้นเนาะ เอาขุดขุดขุดให้พี่น้องเขาเบิ่งขามันเหย่าปานใด มีดก็บ่ได้ออกมาครับพี่น้อง มาแบบฟ้าวๆนาคเลย ว่าสิมาตัดหญ้าบ่ได้ตัดดอกครับ พี่แม่นมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องเคียงบ่ติด มันเลิกอยู่บ่เส้นควน หักเอาโลดเป็นหยัง อืมส่ำนี้ครับพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องครับ หาพ้อ ได้ตึมกันอีกจักดอกสองดอกครับ โอ้ครับพี่น้องย่างมาอีกก็มาพ้อครับ นี่ครับเห็ด พี่น้องครับ เห็ดหน้าขาวพี่น้องพอได้ตึมกันกับหมู่อยู่รถอยู่ดอกครับ มาหน้าพี่น้อง นี่ครับ ผมว่าสิได้ป่นอยู่ดอกครับพี่น้องครับ พุ่นเนาะพี่น้องหน้าก็เลย พุ่นครับ ย่างมาหาโดนเติบครับออกอยู่น้ำหัวหน้าพี่น้อง เอาไปเติมกันกับหมู่อยู่รถล่ะพี่น้องครับ โอ้จังสั่นล่ะพี่น้องครับไปนี่จากดอกครับ ครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ